อืมอย่านางเจ๊เจ๊ทองเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้มาแกงนะชุ
นี่นี่
หางยังบ่ลงมา
อย่านะ
เขาเก่งก่อนแล้ว
เข้าเกียงก่อนนะ
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยผู้น่าพาไปหาหน่อไม้แต่เช้าเลย
สบายดี
สวัสดีสแตล
มันมานจ้า มานมากเลย หวานนะ
เฮ็ดรถไถก็ข้างได้ว่าเลยเนี่ยเดี๋ยว
มีรถไถหน้าดิ
อืม เพราะว่าตอนยังนอกไงเมย์สุภาไปหาบ้านมันพากันเฮ็ดรถไถวะ
เอาอย่านางเจ้าเคยแกงมานี่
เจ้าดิ
เพื่อนทางแบบนี้นะ
เหมาะ
เพื่อนยายอ้วนนะมีอยู่แล้ว เราไปยังบ่มา
หายมันโดดนั่งนรกดิ
แล้วเอาของกันไปห่อหนึ่งมื้อนั้นได้
เออ
เอาอย่าเอาลูกได้เอา
เอามาละเออสิบอก
ให้เอื้อยปอกเอาไหมเอาไหม แหนงคักแท้เนาะ อุ้ยแหนง
มันคายแล้วล่ะ
แหนงน้อยๆก็เอาสิดอก
เอาเว้ย
อย่าจับลูกหลานอย่าจับ
มันคายละเพื่อนไทยได้มีเถียนาอยู่เนาะ
มีแต่ขี่รถขึ้นไปเอามีอ้วนเทิงพุ่นละ
เพื่อนนั่นดิค่ะเพื่อนแตวใหญ่ค่ะถามแล้วดูค่ะแตวมีจ้ะมีเถียนาเถียนาอยู่จ้ะ
เออ ถามเบิ่งแตวใหญ่ชิมโตนะ
จะไปกินต้มไก่ได้ไหม
ต้มไก่แท้
บ่อนประจำการใช่ปะ
ฮะ
บ่อนประจำการกูแล้วน้องมิ
อ่อนได้หน่อไม้ยามนี่ ฮะโทรศัพท์ ของไผ
แตวใหญ่โทรมาในมิกอีก
เอาฮับก่อนฉันอ่ะอย่ารีด อย่ารีดให้เอื้อยปอก ปลูกจักสองสามกอนี่ก็ซ้ำสิกินได้หน่อไม้นี่เนาะรดน้ำมันตลอดเลย
เออมันเตะอะไรข้างในนะ
โอ้ยคักโอ้ยแน่แท้นี่
บ่ทำยังไงโอ้ยได้เนาะ
บ่โอ้ยคักโอ้ยแน่แท้ โอ้ยชูจูจ้าก่อนทูจ้าก่อนสบายดีก่อนไป สบายดี อ่อนคักแท้ เนาะ
โอเคโอเค
หน่อไม้ไร่นี่คือสิบ่มีอะเนาะเฮ้ยบัดนี้เนาะ
หมดแล้วนั้น
นี่จะหายากแล้วเหรอ
เดี๋ยวหน่อไม้เลี้ยงน้องแล้วบัดนี้
ไม่น้องมันออกเป็นรุ่นนะ ถ้ามันออกก็กินเป็นโมทัน
หน่อไม้อันน้ำเพื่อนอันโตเพื่อนเบาดีเพิ่นน่ะ
อืมนั่นแหละ
ออกคักซ้ำหน่อไม้นั่นน่ะคือหน่อไม้จังไผ่นะ
มันออกเป็นรุ่นนะ
อันนี้หน่อไม้ปิดซุ้งอันนี้นะบ่แม่นบ่ หน่อไม้หยังหน่อไม้ปิดซุ้ง
น้อยไข่หวานเนาะพี่น้อง
บ่ไม่ไม่ได้ ไปกูดูยังไปไหม
ปุยดุยปุยลือ ปุยปุยบ่แม่นบ่
บ่ รถยังไง มันไม่กิน
รถรถไอเอ็มได้ <laughs> ไอเอ็มเอาเมื่อแล้วนั่นเจ้านะ ให้เอ็มเรา เอ็มใช่เอ็มนะลูก เอ็มเมื่อไร ใช่เอ็มนะ เมื่อแล้วเอ็มบ่มาแล้วมื้อนี้ เอออยู่ผู้เดียวแล้วมื้อนี้ ไอเอ็มบ่ได้มาแล้วมื้อนี้ ไอเอ็มบ่มามื้อนี้บ่หรอก
แต่ท้องแล้วว่าเราซื้อน้ำไม้มาแกงบ่
เออ
เออ
แต่เรายังบ่มา
มาแกงญี่ปุ่นจ้ะ
เราสิมาแข่งกับพี่แข่งกับพูดมีผู้กินน้ำเนาะบ่
แกงกินข้าวเช้าได้ไหม
อืม เที่ยงแกงแล้วไม่เอกเด้ อีด่าหนาวบ่ โอ้ยจ่อยยังกระเกลียแท้นี่ เฮ้ยไหน งามบ่งามบ่ งามบ่ งามหรือบ่งาม นางน้องนางน้องเออ นางน้องเอ้ยแกน้องใหม่อยู่นะ
วานผ่านเนาะ ก็ไม่เคย
เบิ่งบ่ มาจะไปแงงแกงเขาใหม่ก่อนพี่น้องมันอยากเบิดแล้วบัดนี้ อยากตายบ่ได้เครือมันกะ ใช้ลูกละ มันเหี่ยวแล้ว ฝนมาตกบ่ยังเบิดแล้วเนาะลูกเนาะ จะพาไปหาหน่อไม้เอารู้ว่าใส่เลยนี่ ใส่แม่นี่ พอมันหอมพี่น้องเอ้ยเนาะใครก็เอาตัวมันห่าวใส่ หนักบ่ หนักบ่ลูก ฮะ ไปเลยไปเลย ไปแล้วบ่ เอาพักแง่งกันกว่าเฮ้ยอะไรกะ เอาลูกถิ่มแล้ว <laughs> แกงให้แกงทำไมก่อน อย่าอย่าจกถิ่มนะลูกอ่ะ มันยังหายากแล้วนี่ มันเบิดแล้วนี่ อ่ะลูกอ่ะ อืม ใส่ลูกใส่ ไป ไปนี่ไปผู้ผู้ย่างผู้ไป ย่าง บาดแต่ลมออกพี่น้องเอ้ย มันห่าวแล้ว มีอยู่มันหักมันห่าว บ่เบิ่งนี่นี่นี่แม่จะเอาบ้องนี่ เขียวงามอยู่นี่ นี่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  เฮ้อ เริ่มเบิดแล้วป้าลุงเอ้ยผักกินแยงก็ เริ่มห่าวไปแล้วไปย่างไปลูกไปผูไปไปเมืองมักซิดาไปมีบ่มักดานะใช่มักดานะทางใดโด เออพูนบ่ไปไปเมืองไป ไป ไปแม่พาไปเอา ไปย่าง ย่างมาวะย่างมาสิ ย่างลงมาให้หน้าพี่ลูกมันจังบ่ปลุกจุกจิก <laughs> เอา ไป ลงมาพี่ลงมาลุมพี่เออไปกับเพื่อนมันห่าวอะไรมันบ่ทางแข้งดอก ไปย่างวะนี่ เออไปย่าง เออไปแล้วนี่แล้วไป อันไหนดอก ไปย่างย่างขึ้นนี่กับวิทย์แล้วไป เฮ้ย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  อึบอึบอึบ เบิ่งแม่ไปเบิ่งมักซิดาให้ก็เบิ่ง เบิ่งมักดาก่อนเด้อเดี๋ยวลูกไปไปไป ไปมันยังหันเป็นหมากไป มันหมดแล้วไป เออมันมันมันบ่มีหมักดานะ เบิดแล้ว โอ้แล้วมามาหุงชุกบ่นี่หุงชุกตู้บ่นี่ เออตู้ มาหุงชุก เฮ้ย
ไอ้
อย่าบังลมผมจิรอเลย เอาไปย่างบ้านี่ขณะเอาปุยกับมาน้ำนะขณะ ไป ยังไม่ลูกอะ เฮ้ยเฮ้ย
สาม
เออ ยึบ ยึบ อ่ะ ไปย่าง โอ้บังเหยียบขี่ได้ <coughs> ยันขี่ว่ะนะไปไปพาไปนี่ไป ไป
มา
เออมันก็จะเหยียบมันมันขี่แห้งเรา อยากกับเหยียบ ฮะเอาปุยเฮากับมาฮะ โอ้แม่นเอาปุยคาบเกิดแม่บ่น่ะ บ่ละ ฟูฟู
ไม่
ให้มึงบ่
ไม่ดี
ยามหลอกมานะยามหลอกไป ไปลูกไป ไปสนะ ไปลูกไป
นั้น
ไปโอ้ยถิ่มถิ่มของแม่กว่านะ ไป มีใช่นะฮะ ไปลูกไปเออเดี๋ยวมันเมื่อหลังห้าปุยนะ ไปย่างไปย่างเมื่อหาผ้าไปเอาเอาพักชะแงงมาให้ผ้าแกงของแม่ก่อนไป ปุยปุยปุย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ปุยปุยปุย มาแม่ มาแม่น้องอย่าไปแล้วนะปุย มาแม่ดูมาแม่ ไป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 มือเฮือนเอาไป ไป ไปเอาผักชีแงงมาให้เดี๋ยวสาวแกงมาแม่ก่อนไป เจ้าสิไปใช้ลูก เดี๋ยวสาวเขาถ่าเอาผักชีแงงได้ไปเลยไป มันโมเมนเกิบเฮานี่นั่น เกิบคนอื่นนี่นะ
ลงมัน
เออโมเมนเกิบเฮา สิไปใช่นะ
บุญ
ไปบุญบุญใช่บุญนะ บุญมีบุญในมือนี่นะลูก
อืม ไอ ไอ
เผื่อเมื่อแล้วเพิ่นจับได้นี่เพิ่นจับได้ฮะ เลือไป ไป ไป บ่มีบุญมื้อนี่ บ่มีบุญลูกล่ะ เมื่อเมื่อเมื่อเฮือนเฮาผู้ เออ บ่มีบุญ ไปไปไปหาผ้าไป หาผ้าเนาะ เอาพักเอานี่ไปให้ผ้าแกงหน่อไม้เนาะ อ่ะยืนยืนยืนก่อนยืนก่อนเอาไปถ่าไปถ่าไป ยังถ่าเด้อ ไป ไปเมื่อเฮือนเฮาผู้เราไปสิย่างเขามาย่างลูกนี่ ไป ไปลูกไป ป้าเอาพักชีแง่มือหายผ้าไป อ่ะ เอาหนู ไปมือหายผ้าฮะเนาะ เอาถิ่มรถนะ อืมแบบยังให้ค่ะ ขี้ได้แท้นี่เฮ็ดขี้ได้แท้นี่ ไปแม่พาเมื่อไป ไป ลูกไป เอาบ่เมื่อว่าซา น่ะเอ้ยพาไปป้าเนี่ยฮะ <coughs> เออไป ไปไปเออพาไปไปไป อืม ไป ไป มาไว้ ไปลูกไป มือเฮือนเฮาได้ไปสิยืนอยู่นั่งโลกนะ อ้าวดูตาเท่านี่ เฮ้ยสั่ง ทุจาเนี่ยทุจางามเนี่ย ทุเออโดยลูกหล่ะโอ้ยแพงเลย แพงมาของแม่ทุทุสบายดีเฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรสบายดีเลยสะ สบายดีเฮ็ดอะไรสบายดีอะลูก ฮะ สบายดี เฮ็ดอะไร โอ้ยจักเบาอีสังนี่ มึงแน่สิมันติดเชื้อบ่ได้หาเสียนไหมฮะ ไปมือหาผ้าไป ไป มาดิ่นอยู่เพื่อนเฮาไป ไปลูกไป เออไป ไปได้พาถ่ายอย่าถ่าพักสะแงงนี่ใส่แกงเอาไหมนี่ ไป พาใส่พาเด้ ฮะ ไปลูกไปไป เอ็นเอ็นเอ็นบ่ลูกบ่ เสียงยังน่ะ เอ็นเอ็นเอ็นบ่ ไป แม่จับแม่จับ เมื่อเฮือนเฮาลูกเนาะ อู้เกิบนี่ลังแอดงามคักแท้นี่เอ็ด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 หนึ่งอันนี้เอ้อแลนให้แม่เบิ่งดู แลนให้แม่เบิ่งดูเอ็ดเอ็ดนะ ฮะ เอ็ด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 แม่มาลูกยังมา ฮะเสียงมานี่ก็เสียงเอ็นเอ็นเอ็นอีกเด้อ พอไปลูกขยะได้นะขยะอามได้นะ ทูจ้า โอ้ทูจ้าบ่นะ ขี่เด้อเด้อขี่เด้อเด้อ โอ้ย ขี่แห้ง อู้ขี่งัวไปสินั่งเผามัน บ่ให้สินั่งข่าวขี่งัวว้าย มินมิน มันแห้งก่อนพี่น้องกันจังสิจังสิชวนออกเนาะ แห้งแล้ว ให้สินั่งเผาขี้งัว ไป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 หาแนวมาชวนถิ่มไป ขี้เออขี้ โอ้ยพี่ไปนั่งเผามัน ไม่ยังนั่นน่ะ เค้กบ่ เค้กฮันเบอร์เดย์บ่ <laughs> เฮ้ยไปลูกไปโอเคสำหรับพี่น้องกับป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุญกับคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี